สำหรับโปรแกรม Extreme Karaoke นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มใช้งานนะครับ ก็ทำการคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ เลือกเป็น ตรงนี้นะครับเป็น language นะครับ ผมก็เลือกเป็นไทยนะครับผม จากนั้นก็คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกเป็นตัวเลือกนะครับ ในโหมดทั่วไปตรงนี้นะครับเราสามารถปรับค่าของความเร็ว ซี พี ยู ได้นะครับผม ตามสเปคคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ถ้าสเปคคอมพิวเตอร์เราสูงก็เลือกเป็นสูงไปนะผม ถ้าไม่สูงมากก็อาจจะเลือกเป็นปกตินะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีจุดสามจุดนะครับ ไว้เลือกที่จัดเก็บของ Extreme Karaoke นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้ตรงไดไหนนะครับ ก็ให้ไปเลือกตรงนั้นมานะผมนี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าสีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีพื้นหลังหรือว่าสีภาพซ้อนนะครับผม ก็ลองเลือกปรับกันดูนะครับ ในโหมดต่อมาจะเป็นโหมดที่เก็บเพลงนะผม ถ้าเกิดว่าเราเอ่อ enter เพลงไปแล้วมันไม่ขึ้นมานะผมก็ให้ทำการคลิกขวาในแต่ละแถวนะผม ก็เลือกเป็น set default นะครับ ก็ให้เลือกไปจนครบทุกช่องเลยนะผมนี่นะ เป็น set default ทั้งหมดนะครับ ก็กดตกลงไปนะจากนั้นก็ลองพิมพ์ชื่อเพลงแล้วกด enter ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนโหมดต่อมาจะเป็นโหมดเนื้อเพลงนะผมตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกฟอนต์ตัวหนังสือได้นะผม รวมถึงขนาดของตัวอักษรนะผม แล้วก็ปรับค่าสีต่างๆได้หมดครับ เป็นตัวเนื้อร้องแล้วก็ตัววิ่งนะผม แล้วเราก็สามารถปรับขอบสีนะครับด้านนอกด้านในได้หมดเลยนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์เสียงนะผมนี่นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้กับ Sound Font นะครับ ผมก็ตรง MIDI ขาออกก็ให้เลือกเป็น Sound Font นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน MIDI ขาเข้าไม่ต้องเลือกนะครับ จากนั้นนะครับ ตรง MIDI ค่าเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Sound Font นะครับผมนี่นะ แล้วก็การเปลี่ยนคีย์เพลงนะครับ ก็ให้เลือกเป็น Player Tune ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนการปรับเสียงก็ให้เลือกตาม sound card ที่เราใช้งานอยู่นะครับ อาจจะเป็น Sound on board หรือว่า sound card นอกก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับก็กดปุ่มแยกเสียง MIDI ตรงนี้นะครับ ในช่องของ MIDI นะครับ ก็คลิกซ้ายค้างปาดลงมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็คลิกขวาเลือกเป็น Sound Font นะครับ เครื่องดนตรีก็เหมือนกันนะผมก็ปาดลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือกเป็น Sound Font นะครับ แล้วก็กลองอีกตัวหนึ่งนะผมก็ ทำเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะเลือกเป็น Sound Font หมดเลยนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มตกลงไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ ไอ้ตรงล็อกเสียงเบสตรงนี้นะผม เสียงกลองเสียง snare นะครับให้เราใส่ Sound Font ก่อนนะครับ ก็คือเข้าไปที่ Sound Font นะผม ก็ไปเลือก Sound Font ที่เราจะเก็บไว้นะครับ อ่าเรา สามารถโหลดมาเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าจะใช้ของตัวโปรแกรมเลยก็ได้นะครับผม อ่าผมกดปุ่มตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับ ก็ไปเลือกที่จะเก็บ sound font ไว้นะครับผม เราเก็บไว้ตรงไหนก็ไปเลือกตรงนั้นเลยนะครับ หรือว่าจะเลือกจากตัวโปรแกรมก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Open ไปเลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถติ๊กอ่านค่าทุกเสียงนี้นะครับ หรือว่าเสียงก้องประสาน หรือว่าจะเป็นเสียงฉิ่งไทยก็ได้นะครับผม จากนั้นก็กดปุ่มย้อนกลับมาตรงอุปกรณ์เสียงนะครับ แล้วเราก็มากดปุ่มล็อกเสียงเบสเสียงกลองเสียง snare ได้เลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกค่าของเสียงต่างๆ ได้เลยนะผมเนี่ยจะเป็นพวกเบสต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกลองต่างๆนะผมเนี่ยก็เลือกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเสียง snare นะผมนี่นะ แล้วก็สามารถปรับใช้งานได้เลยนะผม หมวดต่อมานะครับก็จะเป็น sound วิธีตัวนี้ก็ไม่ก็ได้ใช้งานอะไรนะผม เช่นเดียวกับตัวรูปภาพนะซึ่งเราสามารถที่จะ เพิ่มภาพพื้นหลังตรงนี้ได้นะผมเนี่ยเราจะเลือกกี่ภาพก็ได้นะผมก็กดปุ่มบวกแล้วก็ไป add ภาพมานะผม แล้วตรงนี้ก็จะตั้งค่า ความหน่วงของเวลารูปภาพนะสามารถปรับได้เลยนะครับผม เมื่อเราก็ตั้งค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็กดปุ่มตกลงไปเลยนะครับ ซึ่งการใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเรานำเมาส์นะเลื่อนขึ้นมาด้านบนประมาณนี้นะครับ ก็จะมีมิกเซอร์สำหรับปรับเสียงต่างๆนะผมนี่นะ ตรงนี้นะครับสามารถกดปิดรูปลำโพงนะเพื่อปิดเสียงเมโลดี้ของเพลงได้นะครับ เป็นเสียงนำร้องนะผมเราก็สามารถกดปิดตรงนี้ได้เลยนะผม ตรงนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะผมนี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีปรับ drum นะผมนี่นะซึ่งเราสามารถที่จะเลือกปรับ กลองกระเดื่องกลอง snare ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ รวมถึง hi-hat นะผม cowbell นะครับ มีกลอง tom percussion ต่างๆนะครับ เราเลือกปรับกันดูนะผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อเราเลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างสุดนะครับ ก็จะมีแถบขึ้นมานะครับอาจจะบอกเวลาที่เพลงเราเล่นไปนะว่าไปเล่นถึงช่วงไหนแล้วนะประมาณนี้เลยนะผมนี่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดเพลงที่เราเล่นนะครับนี่ตามนี้นะครับ สำหรับการเพิ่มคีย์เพลงให้มันสูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับ เราสามารถกดปุ่ม insert ที่แป้นคีย์บอร์ดได้นะครับนี่นะเมื่อผมกดปุ่ม insert ไปนะมันก็จะคีย์มันก็จะสูงขึ้นประมาณนี้นะครับ ถ้ากด ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม delete นะมันก็จะต่ำลงนะผมนี่นะ ประมาณนี้เลยนะผม ก็ลองเลือกปรับกันดูได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มความเร็วหรือว่าลดความเร็วนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม page up นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วได้นะครับผม หรือว่า page down เพื่อลดความเร็วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ให้กดปุ่ม เอฟ เอ็น ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย page up หรือ page down นะครับ เมื่อผมกดปุ่ม เอฟ เอ็น พร้อมปุ่ม page up นะครับ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อกดปุ่ม เอฟ เอ็น พร้อมปุ่ม page down นะครับความเร็วจะลดลงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม ที่ลองพิมพ์เพลงดูนะครับสมมติว่าผมจะพิมพ์เป็นทดสอบเสียงกลองดูนะครับ ก็กดปุ่ม enter ไปนะครับผม ในขณะที่เพลงกำลังเล่นอยู่นะครับ ผมสามารถกดปุ่ม เอฟ หก นะครับ เพื่อหยุดเขาไว้ชั่วคราวได้นะครับ นี่นะเมื่อเรากดปุ่ม เอฟ หก นะมันจะขึ้น pause นะครับ คือหยุดชั่วคราวนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม เอฟ หก อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพลงก็จะทำการเล่นต่อไปนะผม ถ้าเกิดว่าผมกดปุ่ม เอฟ เจ็ด นะครับ เพลงก็จะหยุดเล่นเลยนะผม ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ากดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับ เขาจะเริ่มต้นเล่นใหม่นะครับผม อ่า นี่ก็คือวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ